สวัสดีครับ วันนี้เป็นเกมที่ 3 อ่าวสเตเดียม พีที ประจวบ FC เปิดบ้านเจอกับการท่าเรือ FC
โดยเจ้าบ้านพีทีประจวบครับอยู่อันดับ 12 แข่ง 23 นัดมี 25 คะแนนนะครับต้องมาเจอกับทางทีมเยือนอย่างทางการท่าเรือเนี่ยที่อยู่อันดับ 3 ครับแข่ง 23 นัดมี 44 คะแนนครับไปที่รายชื่อผู้เล่นนะครับวันนี้เจ้าบ้านประจวบมาในระบบ 5-4-1 ครับผู้มาเยือนการท่าเรือ FC เนี่ยมาในระบบ 4-3-3 ครับ
และผู้ตัดสินคุณนทีชูสุวรรณครับเป่านกหวีดเริ่มเกมการแข่งขันครับโดยเจ้าถิ่นพีทีประจวบเป็นฝ่ายเขี่ยบอลเริ่มเกมก่อนนะครับอยู่ในเสื้อสีส้มกางเกงดำบุกจากซ้ายไปขวาครับเปิดด้วยขวาเข้ามาแล้วโค้งลูกนี้ 1-0 ไปเลยครับเริ่มเกมมา 3 นาทียานิกโบลี่มงเข้าแต่ว่ามีเสียงนกหวีดจากผู้ตัดสินครับ
คือตรงนั้นคุณนาทีอาจารย์นาทียืนอยู่พอดีนะน่าจะมีจังหวะไปตุกติกอะไรประมาณหนึ่งนะฮะอาจารย์นาทีเป่าเป็นฟาวเลยครับเป็นทางอัดยอมฟิลิโปเซียนเลยครับที่โดนทางยานิกโบลี่เนี่ยเหมือนผลักนิดนึงครับ
ได้รับโอกาสลงเล่นเป็นตัวจริงนะครับหลังจากที่นัดที่แล้วเป็นตัวสำรองครับแล้วบอลตรงนี้จะล็อกซ้ายล็อกขวาครับเซโกซูเรสออกมาทางซ้ายครับมาตินซูเบอร์ มองเข้ากลางเปิดแบบนี้ก็โดนเคลียร์ทิ้งออกมาโกซุนกียิงด้วยขวาต้องพุ่งเช็คระยะแล้วครับเราต้องดูว่าบอลไปโดนณัฐพงษ์หรือเปล่าครับ
ณัฐพงษ์นี่ต้องพุ่งไว้ก่อนแล้วฮะแล้วปัดครับตบออกไปจังหวะนี้สวยงามครับ มีกินไซส์ก้อยหน่อยๆนะครับลูกยิงของโกซุนกี
เบิ้ล 1-2 สวยครับเอียนดัมซี่ทางซ้ายมีพื้นที่มีเวลาเอียนดัมซี่มาที่ชุติพล แล้วโกลูกนี้เปิดมาทางซ้ายกดด้วยซ้ายลูกนี้ไม่ตรงกรอบแล้วครับจังหวะวางเท้ายิงของอมรธรรมนามครับ
กะแบบโค้งเข้าสามเหลี่ยมแน่ๆแต่ มันช้อนใต้ลูกไปหน่อยครับอมรธรรมนาม
โอราโฮวัช จ่ายลูกนี้แม่นด้วยครับ อมรธรรมนามแล้วเปิดให้กับวิลเลนโมต้ามงย้อนกลับมาชุติพลทองแท้กดลูกนี้ติดบล็อกแล้วซ้ำอีกทีไม่โดนครับโอ้โหยังไม่ได้ประตูขึ้นนำครับพีทีประจวบ
เนี่ยแต่ถ้า ซันยูอิตาราชเข้าชาร์จถึงนี่ก็เป็นล้ำหน้าแน่นอนแหละครับ เนี่ย นิดเดียวครับ
ปกรณ์เก็บได้แล้วดูเกมสวนของการท่าเรือโกซุนกีวางมาทางซ้ายให้กับเนลสันโบนิยาแม่นด้วยครับ ดวลกับสรัญยูอินตราช เนลสันโบนิยาในกรอบแล้วเปิดเข้ามายานิกโบลี่มองลูกนี้เรียบร้อยครับ1-0เอาจนได้ครับยานิกโบลี่ต้องเอาเป็นครั้งที่3 third time lucky ท่าเรือบุกนำ1-0ครับคือต้องชมตั้งแต่การวางบอลของโกซุนกีการเปิดของเนลสันโบนิยาแล้วการพุ่งมงลูกนี้ของยานิกโบลี่ครับ บอลเนี่ยมันแทบจะเช็ดเสาเข้าเลยครับณัฐพงษ์ขจรมาลีคือยังไงก็ไม่ทันครับจังหวะนี้
เนี่ยสมบูรณ์แบบมากครับการพุ่งไปโหม่งตรงนี้เคกลงพื้นแล้วเฉียดเสาเข้าไปเลยครับ
ปกรณ์ปั่นลูกนี้แล้ว 2-0 ไปเลยครับหล่อกว่าเดิมจริงๆด้วยครับยิงเข้าไปอย่างสวยการท่าเรือบุกนำ 2-0 ครับ
คือฟรีคิกจังหวะนี้สมบูรณ์แบบมากๆครับนี่ฮะปั่นด้วยขวาโค้งนะฮะเหมือนมีฉลับนิดนึงแต่ว่ายังพอจะเข้าสามเหลี่ยมได้ครับโอ้ไม่ฉลับเลยฮะสมบูรณ์แบบมากครับโอ้ประกรณ์เปรมพักลูกนี้สุดยอดจริงๆครับ
คือเป็นประตูในระยะทำการของปกรณ์เลยครับประตูที่2ในไทยลีกฤดูกาลนี้ครับแล้วลูกนี้ครับคือหมดสิทธิ์จริงๆครับณัฐพงษ์ขจรมาลีครับต่อหน้าแฟนๆเลยครับที่สามอ่าวสเตเดียมครับแล้วดูวางมาทางซ้ายแม่นกับปกรณ์เปรมพักด้วยเอาครับปกรณ์ เอียงๆแล้วปั่นลูกนี้จะเล่นเสาไกลครับแต่ว่าหลุดกรอบออกไป
หลุดไม่เยอะเท่าไหร่ครับประกรณ์
มาครับบอลของโกซุนกีแล้วแกยกมาทางซ้ายซิโอซัวเรส แล้วเข้ากลางให้โกซุนกียังโดนดักได้ ลาพุทธศิลป์ครับ คุณนทีชูสุวรรณครับเป่านกหวีดหมดเวลาแข่งขันในครึ่งเวลาแรกเป็นการท่าเรือ FC บุกมานำพีทีประจวบ FC อยู่2-0 กลับมาติดตามการถ่ายทอดสดกันต่อนะครับเกมที่3อ่าวสเตเดียมครึ่งเวลาหลังเริ่มขึ้นแล้วครับ ซีเกมมากูเตะมานี่ก็ไปขึ้นทางขวานะครับ วันเฉลิมเปลี่ยนมาทางซ้ายครับเอียนรัมซี่ คือตัวเลือกในกรอบเขตโทษก็จะมีมากขึ้นครับเอียนรัมซี่ดวลกับปกรณ์แรมซี่เปิดเข้ากลางไปเก็บบอลในกรอบเขตโทษชุติพลแล้วโอ้โหกึ่งยิงกึ่งผ่านเข้าไปยังเคลียร์ทิ้งออกมาได้ครับ ปั่นด้วยซ้ายเข้ามาแล้วโค้งมาโอ้โหยานิกโบลี่มาช่วยเกมรับมงเกลียวออกมา แล้วขึ้นลูกนี้นิติพงศ์บอลยังอยู่ของวันเฉลิมและไหลมาทางขวาล็อกเข้าซ้ายแล้วกดลูกนี้ชนคานครับยังตีไข่แตกไม่ได้วิลเลนโมต้าปั่นลูกนี้ยังติดเซฟแล้วยิงอีกทีกี่ดาบไม่รู้ครับเคลียร์ปลิ้นออกหลังไปเลยครับ
โอ้โห บรรยายไม่ทันครับโอ้รัตนัยนี่โดนล่อเป้าเลยฮะหลุดมาตรงนี้หักมากดตรงนี้ชนคานบอลทับแตกเลยฮะ นี่ครับจังหวะลุยมา
ลูกนี้เปิดเข้ามาแล้วโดนมงทิ้งได้ครับ ยังแย่งได้สรัญยูอินตราชเจอกับซูเบลและสรัญยูกึ่งยิงผ่านโอ้โหครับคือบอลนะมันผ่านหน้าปากประตูไปเฉยเลยครับ
เอาชนะมาตินสตูเบิลได้จากม้วนจังหวะนี้ฮะแล้วกึ่งยิงกึ่งผ่านเข้าไปที่เสาสอง เข้ามาไม่ทันครับวิลเลนโมต้า
เอเลียสดอลเลาะแล้วลูกนี้ไม่ล้ำหน้าด้วยเอาแล้วครับหลุดมาทางขวาไซโคซัวเรสแล้วจะให้กับเนลสันโบนิยาโอ้โหเข้าไม่ถึงบอลครับคือวันนี้ยังไม่มีโอกาสเน่งๆครับเนลสันโบนิยา
เปิดได้เสียดีจริงๆครับเซโกซัวเรส
คือฝั่งประจวบเองก็ต้องมีสมาธิกับเกมนะครับแล้วตัดบอลได้ลูกนี้วิลเลนโมตาไหลต่อมาแล้วหลุดเข้าไปจิ้มลูกนี้แล้ว 1-2 ไปเลยครับเอาครับเป็นภูมินแก้วตาครับตัวสำรองลงมาตีไข่แตกให้กับพีทีประจวบไปแล้วครับ
ต่อพิฆาตครับมาเป็น 1-2 แล้วครับนี่ฮะจังหวะวิลเลนโมต้า จ่ายมาภูมินด้วยขวานะฮะหักข้อนิดเดียวไปที่เสาแรกครับ นี่ครับ โมต้าให้มาสวยมากแล้วมองเสาสองแต่จิ้มเสาแรกสวนตัวทางรัตนัย
ครับก็พยายามทำเกมให้มันนิ่งขึ้นด้วยครับ บอลทางขวาครับเซกิโอโซเรส ลากแล้วยิงเองลูกนี้โอ้โหครับคือบอลนะพุ่งวาบเลยครับแต่ว่าไม่ตรงกรอบ
โดน mark man to man นะฮะนี่ก็แบบว่าใส่เองดีกว่าครับเซโกโซเรส
แล้วทุ่มเข้ามาวิลเลนโมต้าครับย้อนกลับมา ชิงกลับมาวิลเลนโมต้าช่องนี้ชุติพลทองแท้จะแต่หลบโอ้โหแล้วลูกนี้ไม่มีธงล้ำหน้าด้วยครับแต่ว่าไม่ผ่านครับ
โอ้ผู้บรรยายเองนี่จังหวะนี้พอจ่ายทะลุเข้าไปนี่มองไปที่ไลน์แมนไม่มีล้ำครับลูกนี้
คือดูจากลายเมื่อกี้น่าจะเป็นมาร์ตินสตูเบิลนะครับที่ยืนห้อยอยู่นะครับ
ครับ
โอ้ทำให้จังหวะชุติพลเนี่ยไม่ล้ำครับแต่ว่าจังหวะจะแตะหลบรัตนัยครับต้องชมรัตนัยเลยครับอ่านทานถูกต้องครับแล้วก็เนี่ยครับหันกลับมาคว้าไว้ได้ครับ พีรวัตรอัคธรรมแล้วจะเล่นกับวันเฉลิมพีรวัตรยังย้อนกลับมาครับ ฟิลิปโปสยาน เข้ากลางไป แล้วจังหวะของภูมินแก้วตาผู้ตัดสินเป่าไปแล้วครับคือนอนเล่นแบบนี้ไม่ได้ครับ
คือผู้ตัดสินแก จับตาดูหลายทีก็คือภูมินทร์ค่อนข้างจะล้มง่ายนะเป็นนักบอลเนี่ยพอมีปะทะนิดนึงนี่ยังไม่ทันปะทะแกทิ้งตัวก่อนเลยครับ อาจารย์นาทีบอกจับได้แล้ว นะฮะ
แล้วเสียงเฮมาอุ้ยแล้วลูกนี้กล้องตัดกลับมาแล้วเข้าประตูไปแล้วครับ3-1ครับการท่าเรือ
เอ้า
อุ้ยเดี๋ยวต้องย้อนไปดูภาพช้าเลยครับว่าเกิดอะไรขึ้นครับ
โอ้ไม่ทันครับภาพยังแช่อยู่ตรงภูมินทร์เมื่อกี้นี้แล้วตัดมานี่เป็น3-1แล้วไม่น่าจะมีการเช็ค VAR อะไรแล้วครับโอ้อยู่ๆก็ได้ครับมันยังไงครับเนี่ยบอลเล่นตรงนี้จ่ายตัดช่องมาแล้ว จังหวะนี้ ณัฐพงศ์ไปเตะบอลไปปั๊มกับแนวรุกของทางท่าเรือแล้วกระดอนเข้าประตูไปเลยครับ
เนี่ยครับเป็น AK9 ครับอดิศักดิ์ไกรสอนแล้วคนที่ไม่โดนบอลด้วยนะครับณัฐวุฒิสมบัติโยธาครับอู้จังหวะนี้ครับถือว่าโชคร้ายจริงๆครับพีทีประจวบคือจังหวะของณัฐพงศ์ไปสกัดปั๊มกับอดิศักดิ์ไกรสอนแล้วดูครับบอลมันค่อยๆกลิ้ง
ครับ
เข้าประตูไปเลยครับลูกนี้ครับ โอ้ถือว่าโชคร้ายมากครับจังหวะของประจวบครับลงมาใหม่ครับวีรพัฒน์เข้ากลางมาแล้วเก็บบอลได้ช่องนี้เอียนรัมซี่แล้ว โดน เอเลียสดอลลอบังอยู่ย้อนกลับมาแล้วเปิดเข้ามาโขกลูกนี้ไม่ตรงกรอบแล้วครับโอ้วันนี้ทำทุกอย่างแล้วครับสิเกตมาดปูแต่โขกไม่ได้ครับ
เฉียวไปเฉียวมาครับสุดท้ายเป็นซีเกตครับมาจบจังหวะสุดท้ายครับ
อัดนานโอราโฮวัชเปิดเข้ามาแล้วมงหนุนอีกทีวิลเลนมอต้าทางซ้าย อุ้ยแล้วพอจะล็อกมาก็เสียบอลให้กับธนาสิทธิ์เลยครับแล้วลูกนี้ล้ำหน้าไปแล้วครับวิลเลนโมต้า
เกมต่อไปนะครับทางพีทีประจวบเนี่ยจะต้องบุกไปเยือนทางนครราชสีมามาสด้า FC นะครับส่วนทางการท่าเรือเนี่ยจะเล่นในบ้านครับเจอกับทางแบงคอกยูไนเต็ดครับ
คือลูกที่แล้วเนี่ยยิงชนกำแพงมานะครับทด5นาทีครับยังมีเวลาสำหรับประจวบวิลเลนโมต้าปั้นลูกนี้ยังรับได้ครับรัตนัยมี
นี่ฮะหลุดมือนิดนึงครับรัตนัย วันนี้ก็ต้อง สู้ได้ดีเต็มที่แล้วครับทางพีทีประจวบแต่ว่า หลายๆที่เด็ดนี่ท่าเรือจัดการกับมันได้ครับ
แล้วดูจังหวะของท่าเรือมาอีกทีแล้วกดด้วยซ้ายลูกนี้ครับขอส่องหน่อยละครับ แล้วบอลน่าจะไปฉลับด้วยนะครับ แล้วน่าจะเป็น action สุดท้ายของเกมนี้ครับผู้ตัดสินคุณนทีชูสุวรรณเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับการท่าเรือ FC บุกมาชนะพีทีประจวบ FC ไป3-1
ZENSE Football.